สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมพาพวกเรามา อยู่ที่ ตรงแถวนี้เขาเรียกถนนมหาชัย นะครับ ด้านหลังผมเนี่ย ด้านหลังที่เราเห็นนะข้างที่เลยข้างหน้าด้วยนะอันนั้นนะเป็น ภูเขาทองนะครับ ส่วนด้านหน้าเราเนี่ยตรงนี้จะเป็นทิพย์สมัย ผัดไทยประตูผี แล้วที่เราเห็นเนี่ยเขาก็กำลังสร้าง รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ตรง ถัดถัดไปเนี่ยจะเป็น วัด เทพธิดารามแล้วก็ถัดไปเป็นวัดราชนัดดา แต่ที่ผมมาวันนี้ ผมพูดเกริ่น สิ่งที่อยู่แบบ background รอบๆนะครับ แต่จุดประสงค์ผมว่าวันนี้ผมจะพาพวกเรามา ร้าน อาหารตามสั่งอยู่ร้านหนึ่ง นะครับ เป็นร้านที่ ได้ข่าวว่าเขาเขาจะเลิกแล้วนะครับในปีหน้าเนี่ยเพราะว่าอายุ เยอะแล้วเห็นว่าอายุแปดสิบสองแล้วเอาละ ว่าแล้วเราไปดูเป้าหมายเลยดีกว่านู่นไงฝั่งตรงข้าม พวกเราจะเห็นคน มายืน ออกันอยู่หน้าร้านเนี่ยนะครับ เห็นคนยืนเป็นเป็นกลุ่มๆนั่นแหละครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่างชาติทั้งนั้นเลยนะครับ เขามายืนทำอะไร <laughs> เดี๋ยวเราถามเราถามผู้ผู้ที่อยู่ในละแวกนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝั่งโน้นเขามายืนรออะไรกันครับเนี่ย
อืมรออาหารร้านเจ๊ไฝค่ะ
อ๋อ รออาหารร้านเจ๊ไฝเนาะ พูดถึงพูดถึงร้านเจ๊ไฝเนี่ยเขาเขาขายเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้ทุกมานานหรือยังครับที่มีคนมายืนมุงเยอะๆแบบเนี้ย
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
ใช่ไหมแต่แต่แต่ก็เห็นก็เห็นช่วงช่วงเนี้ย
ค่ะ ก็เห็นอยู่แล้ว
ก็จะเห็นอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เขาเริ่มตั้งแต่ตั้งแต่กี่โมงนะที่เขามายืนออกันอยู่อย่างเงี้ย
ยืนอ
ใช่หรือว่ามันหรือว่าแบบเริ่มแบบ
แล้วแต่โอกาสแล้วแต่แล้วแต่จังหวะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ก็คือเราเราก็จะเห็นอยู่อย่างเงี้ยช่วงเนี้ยจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาเขาจะยืนกันถึงกี่โมงไม่รู้เนี่ย
ก็จนกว่าเขากินหมดอะค่ะ
เนาะก็จะเสร็จก็จะปิดกี่โมงประมาณประมาณที่เรียบๆแบบ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะหนูเลิกงานก็บ่ายโมงแล้วค่ะ
เงียบๆเนาะ ยัง เราไปเห็นเห็นยังเห็นคนอยู่ไหม
ก็อยู่ค่ะ
ใช่ไหมว่าแล้วเราข้ามไปฝั่งนู้นเลยขอบคุณมากนะครับ <laughs> คือ อันเนี้ยเขาเรียกว่าของจริง ว่าแล้วไปดูกันเลยดีกว่า ตัวจริงเสียงจริง นี่ทุกคนลงมาดูป้ายเขา นี่แหละครับที่เราจะพาพวกเรามาดูก็คือร้านเจ๊ไฝนะครับ นี่ดูพัดลมเราดูพัดลม เดี๋ยวเราดูไปดูเจ้าตัวเขาดีกว่า นี่ เหมือน เหมือนมีอะไรแจกเลย
ไม่ใช่ ไม่เขาได้ดอกนี่นะ นี่แล้วไม่พูดนะ ได้เบลไม่พูดเลย ได้เบล
ก็ดู ดูสุขภาพดูก็ยังแข็งแรงอยู่เลยนะครับอายุแปดสิบกว่า เก่งมากเลยนะครับสำหรับ คนที่อายุแปดสิบกว่าแล้วยังทำอาหารให้พวกคนทานได้นะ นี่เปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้ว เปิดพัดลมเร่งไฟ กำลังจะทำไข่เจียวปู เปิดไฟแรงๆแล้วใส่ลงไป
รวยไม่รู้จักพอ เงินก็ไม่ใช่ของมันนะ แม่เป็นลูกที่เขาเก็บมันลงมาเลี้ยงอะโต รู้ใช่ไหมพ่อมันหนักก็เอามาจากโรงพยาบาลกลางตายไปแล้วด้วยนะ ไอ้บูอ่ะ ไอ้บูอ่ะอายุสั้นนะตาย ตายแบบไม่ไม่มีใครรู้เลย บ้านมันตายโหงตายห่าไม่มีใครรู้ เรางงเลยว่าไม่มีใครรู้เลยก็ไม่เคย
โอ้
ขายของ ไอ้ลอยตั้งแต่เช้าใช่ไหมที่ขายอยู่ตรงนี้มาดู ขายไอ้เครื่อง โอ้ตอนนั้นมันตีกันที่ขาย แย่งมรดก แย่งมรดก ตายไปแล้วนะ เออ ตาย สมบัติไม่ใช่ของเรา แล้วพอมาแย่งเรา เอาลูกมาเลี้ยงลูกจะลองให้ตาย เหลือแต่หลาน เหลือแต่ลูก เหลือแต่ลูก
我老人要把我两三年来，我们这样，我后面才找到原来的。
It's like not she just like flips it and then puts more egg on it.
เขาจะมีป้ายบอกคิวด้วย ว่าเป็นคิวหมายเลขที่เท่าไหร่อยู่หน้าตู้ เขาก็จะเขียนไว้ ดูลูกค้าดิ ลูกค้าก็จะเป็นต่างชาติทั้งหมดเลย ที่มารอกิน ก็เป็น อีกหนึ่ง ท่านนะครับที่แบบเขาเรียกอะไรนะประสบเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จใน อาชีพแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับ คน รุ่นหลังๆดูว่า คนที่สู้ชีวิตคนที่ ไม่ยอมแพ้ ก็ จะประสบความสำเร็จนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดัง ไปทั่วโลกเลย นะครับสำหรับร้าน เจ๊ไฝนะครับ นี่ดูดูผู้คน โอเค คลิปนี้เราก็ สมควรแก่เวลาเนาะ เราก็มายืนชะโงกดูกับเขาเหมือนกัน <laughs> ยังไงก็ฝากพวกเราที่เข้ามาดู ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับช่อง เล็กๆช่องนี้ช่องนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ แล้วเราค่อยพบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย